สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tricking the Series ครับ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำท่าที่มีชื่อว่าหกสูงเดินกันครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลย วิธีฝึกเนี่ยก็ถ้าคุณสามารถทำหกสูงได้แล้วประมาณ สามถึงสี่ วินะครับ ก็ถือว่า success สามารถเข้ามาทำท่าหกสูงเดินได้เลยครับ อย่างแรกถ้าคุณจะให้มันเดินได้นะครับ ก็ต้องมีข้อมือแล้วก็แขนแล้วก็เอวที่ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรง แล้วก็สามารถ balance ตัวเองได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ ให้ตั้งเป็นท่าวิดพื้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆขยับหนึ่ง สอง แล้วก็ตูดโก่งขึ้นโก่งขึ้น ขาห้ามงออย่างนี้นะครับ ขาให้ตึงอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เดิน ห้ามงอแขนนี้นะครับ ให้แขนตรงๆ แล้วก็เดิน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  แบบนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะให้ช่วยได้จริงๆ ต้องทำของจริงเลยครับ วิธีทำหกสูงไม่ว่าจะเป็นแบบเดินหรือว่าแบบทำอยู่กับที่ เราก็จะมีวิธีในการกำหนด position หรือว่ากำหนดตำแหน่งของขาเนี่ยแตกต่างกันออกไป ตามแต่ว่าเรามีความ balance มากแค่ไหน แต่ตามปกติแล้วจะมีแค่สองแบบนะครับ ก็คือกางขาแบบฉีกขาออกไปเลย หรือไม่ก็ขาตรงซึ่งเป็นแบบนี้ เอาแบบกางขาก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแบบขาตรงนะครับแบบนี้ และวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินได้ง่ายก็คือการงอขาแบบนี้คิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっと。
พอเรางอขาอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยคำถามคือวิธีการเดินเนี่ยเราจะใช้แรงจากแขนในการเดินไปเลยใช่ไหมหรือว่ามันใช้วิธีไหนในการเดินแท้ที่จริงแล้วนะครับการทำหกสูงเดินคือการใช้ขาหรือว่าตำแหน่งของช่วงบนนะครับที่มันอยู่ด้านบนเอนตัวไปเหมือนจะล้มนะครับแล้วก็เอามือขยับตักๆเพื่อที่จะแบบไม่ให้มันล้มแค่นั้นเลยถ้าสมมติว่ามันจะล้มมาด้านหน้าให้เราขยับถอยหลังก็เพื่อที่จะไม่ให้มันล้มนั่นเองมันคือการ balance ตัวเองนั่นแหละครับก็คือแบบนี้ งอขาปุ๊บพอมันจะล้มปุ๊บปุ๊บให้เราเดินไปด้านหน้าถ้ามันถอยหลังปุ๊บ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 มันจะล้มมาด้านหลังให้เราถอยอีกทีนึงนะครับเหมือนกับแบบให้จะเน่อทำไมเนี่ยเหมือนกับแบบให้ให้เราเนี่ยกูเน่ออีกแล้วเหมือนกับแบบให้เราเนี่ยเออนั่นแหละเน่อช่างแม่งเหมือนกับแบบให้เราเนี่ยเอนตัวไปด้านหลังเสร็จแล้วก็พยายาม balance ตัวเองด้วยการขยับแขน เพื่อไม่ให้มันล้มแค่นั้นเลย นี่ ประมาณนี้ พอมันทำจนชินเนี่ยมันก็จะเริ่มง่ายขึ้นหลังจากนั้นไม่ว่าเราจะทำแบบขาตรงหรือว่าทำแบบกางขาหรือจะในรูปแบบไหนนะครับสามารถทำได้หมดเลยถ้าสมมติว่าเราสามารถทำคล่องแล้วนะในช่วงประมาณหนึ่งอาทิตย์แรกนะครับก็จะเดินได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เก้า หรือบางคนอาจจะเก่งถึงขั้นที่ว่าเดินได้เป็นสิบเลยยี่สิบเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าสภาพร่างกายของแต่ละคนพร้อมแค่ไหนก็พูดตรงๆว่าการทำหกสูงเดินก็เหมือนกับการวิดพื้นนั่นแหละครับก็เหมือนออกกำลังกายทั่วไปยิ่งฝึกมากก็ยิ่งทำได้มากแค่นั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะเดินให้ดูประมาณรอบหนึ่ง โยก ก้อนหิน หินติดมือโอ้โหเป็นเลือดเลยโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับท่าหกสูงเดินหรือว่า Handstand walk นะครับก็เป็นท่าที่ไม่ได้ยากแต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายนะครับซึ่งมันต้องให้ความพยายามความอดทนในการฝึกแล้วก็ในการที่จะลองทำนะครับต้องใช้ความกล้าในการลองทำที่จะสูงมากนะครับดังนั้นพยายามลองนะครับทดลองไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะล้มมากแค่ไหนล้มกี่ครั้งไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปนับมันเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาฝึกหรือว่าเล่นกีฬานี้ทุกคนล้มมาไม่รู้กี่พันครั้งหรือกี่หมื่นครั้งแล้วนะครับดังนั้นความผิดพลาดเป็นครูเก็บไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็ไม่ต้องทำให้มันเกิดขึ้นอีกถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันที่คลิปต่อไปครับใครที่มีเทคนิคแบบไหนก็เอามาแบ่งปันกันด้วยแล้วกัน <laughs> เจอกันที่ต่อไป Have a good day people.